เอ๊ะฉันสงสัยว่านายจะสวมมันแล้วล่ะไม่ใช่นายกินมัน
ใช่ นี่มันอาหารไม่ใช่เสื้อผ้านะ
อิ่มกันหรือยังจ๊ะวันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกทำด้วย อู้ตายทาสดูเธอสิดูพวกเธอทุกๆคนสิ อืม เอาละถ้าทุกคนทานอาหารเช้าเสร็จแล้วยายคิดว่าได้เวลาอาบน้ำแล้ว
แกสอยากไปเล่นน่ะ
โอ้ยายกลัวว่าเวลาเล่นจะต้องคอยไปจนกว่าทุกคนจะอาบน้ำเสร็จ
นี่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเท่าไหร่เราก็ได้เล่นแล้วเท่านั้น
เปิดประเด็นได้ดีน้องสาว
ฉันรู้สึกเหนียวตัวนิดๆแล้วล่ะตอนเนี้ย
ฟองสบู่สำหรับทุกคนจ้ะ
อ่า ไม่มีอะไรเหมือนในอ่างน้ำ
วีบวีบดำเลยกัปตันดำเลย
ยิงจรวดตอร์ปิโด
อ่าต้องหลบลูกระเบิด
อ้า สุดยอด
คุณยายครับผมต้องอาบน้ำด้วยเหรอครับ
ก็คงจะต้องอย่างนั้นซิลเวสเตอร์รู้ไหมยายจะพูดอะไรการรักษาความสะอาดคือสิ่งสำคัญอันดับต่อไปถ้าเธอไม่อาบน้ำ
อืมครับก็ได้ โอ้ยโอ้ยไม่เอานะไม่เอา
ไงมันก็ไม่เลวนักไม่ใช่เหรอ
บ้าที่สุดเลย
เอาล่ะเด็กๆได้เวลาขึ้นแล้วจ้ะ มีใครเห็นทาสมั่งไหม อืม ทาส อาบน้ำเร็ว เอ๊ะใครมากดออดนะ เดี๋ยวยายมานะ จำไว้ทาสยายยังไม่ให้เล่นจนกว่าทุกคนจะสะอาด